สวัสดีค่ะ พบกับรายการไซไฟสารคดีวิทยาศาสตร์ <laughs> ลิ้นลิ้นพัน สวัสดีค่ะ พบกับรายการไซไฟสารคดีวิทยาศาสตร์บ้าพลัง ดิฉัน pangboy จาก pangboy Channel
สวัสดีฉันหมิวค่ะ
ในวันนี้เราจะมาทำการทดลอง
ลองอะไร พูดสิพูดอุ้ยอุ้ยกล้องกล้องสายกล้องสายจับกล้องก่อน
เออ เออแล้ววันนี้จะมาทำการทดลองอะไรวะ
สิเราไม่มีอะไรทดลองแล้วอะและตังเราก็ไม่มีแล้วด้วย
เออคือว่าสตูดิโอทำไมถึงทำไมถึงเป็นอย่างนี้เหรอคะคุณหมิวช่วยช่วยบอกหน่อยค่ะ
เออ มันเหตุเกิดจากการที่เราหนีหนี้นะคะ
อืมก็เลยกลายเป็นว่าเราไม่มีเงินที่จะซื้อสตูดิโอเลยนะคะ
เนี่ยค่ะ
แล้วก็คลิปที่แล้วคนกดไลค์ไม่ถึง สองพัน ไลค์ด้วยทำให้เราไม่มีสตูไปซื้อใหม่นะคะ เพราะงั้นคลิปนี้ขอ
ใช่ค่ะ
สองพัน ไลค์ด้วยนะคะ
เฮ้ยนี่คือเราใช้เงินสุดก้อนสุดท้ายของเราไปถอยมอเตอร์ไซค์มา
เอ้ยจริงปะ
ไม่จริง
<laughs> สรุปจริงไม่จริง
จริง จริง
แล้วไหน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 อะมอไซค์ไหนมอไซค์
นี่นี่ตาม อุ้ยหูตกใจหมดใครไม่ได้ <laughs> นี่มอเตอร์ไซค์เรา เอ้ย
ว้าว
อุ้ยมีกล่องจดหมายด้วย
นี่ ดูเช็คก่อนจดหมายก่อนอะไรเนี่ยค่าอะไรไม่รู้ค่าไฟค่าน้ำและใบทวงหนี้อะไรวะอ่านแป๊บสวัสดีค่ะจากกรมสรรพากรนะคะคุณติดค้างชำระภาษีจำนวน
เออ
สองแสนห้าหมื่น บาทกรุณาอย่าหนีหนี้แล้วมาจ่ายได้แล้วค่ะกรมสรรพากร
อุ้ยนี่ไงซื้อมอเตอร์ไซค์มาเพื่อหนีหนี้
เออแป๊บนึงนะแป๊บนึงนะ
<laughs> ทำอะไร เอา
ทำหลักฐานแค่นี้ก็ไม่ต้องจ่ายเงินแล้วมึง
ใช่เรารอด เฮ้ยย้ายที่ย้ายที่ย้ายบ้านเก็บของข้างในก่อนเฮ้ยย้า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 ย
เออเออเออย้าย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 เออย้าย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 เก็บกล้อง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 
ย้าย ก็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 ย้าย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 
หนีหนีกรมสรรพากรปิดไฟปิดไฟดับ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 ไฟเอาผ้าปูออกไปด้วยผ้าปูผ้าปูผ้าปู
ย้ายย้ายย้าย เออย้ายย้ายย้ายเขาจะได้ไม่เห็น
ปูประตูประตูประตูเอาไปเอาไปทั้งบ้านเลยเอาไปทั้งบ้านเลยเอาไปทั้งบ้านเลย
เออเออ เออนี่ทำเหมือนไม่มีคนอยู่ทำเหมือนไม่มีใครมาอยู่
โอเค เออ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 ทิ้งทิ้งไปค่าน้ำค่านงค่าน้ำเลยเอาไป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 
ใช่ใช่ อู้อู้อู้ทิ้งทิ้งทิ้งไปไปไปเราเราขับรถหนี
แล้วเราขึ้นมอเตอร์ไซค์ขึ้นมอเตอร์ไซค์เราขี่ขี่มึงมึงขี่สิมึงขี่กูขี่ไม่เป็นกูขี่ไม่เป็นมึงขี่สิ
ไว้ไว้ไว้ มันมันไม่ให้กูขี่เออกูมาแล้วสตาร์ทละ
เออ ไปเร็ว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 หนีภาษีหนีภาษี
เงี้ยนี่
หนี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 เออแค่นี้เราก็รอดแล้วโว้ย
เราจะหนีไปไหนกันดีอะ
เออ
ว้าย
ว้าย อย่าลืมกดไลค์ subscribe กดแชร์กดกระดิ่งด้วยนะคะสวัสดีค่ะขอบคุณมากค่ะทุกคน โอ้โอ้ย เออสลบไปนานแค่ไหนเนี่ย เอ้ยเดี๋ยวที่นี่ที่ไหนวะเนี่ยฮะ เอ้า เราตายแล้วเหรอเดี๋ยว
เออ ที่นี่ที่ไหนเนี่ย
หมิวหมิวหมิว
อ่าความฝันสินะ
หมิว
อือหือ
ตื่นตื่น ตื่น
อะไร
มึงอะไร
คนกำลังฝันคนกำลังฝันคน
มึง มึงมึงไม่ได้ฝันนี่มึง
มันคือความฝันโอ้ยเจ็บทำไมมันเจ็บแล้วมึงเจ็บไหม
มึง มึง เออมึงเจ็บไหมกูก็เจ็บแต่เนี้ยมึงไม่ได้ฝันนี่โอเคไหม
อ้าวแล้วเราอยู่แถวที่ไหนสวรรค์เหรอดังนั้น
แล้วว่าแต่อีกข้างหลังมันจะทำอะไรวะ
ว้าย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 อีเมฆเวนหนีเร็ว
นี่พวกเราตายแล้วเหรอมึงมีสลามตามมึงอะ
โอ้ยสลาโอ้ยอุ้ย
แล้วอย่างนี้เราจะกลับโลกยังไงอะ
เฮ้ย เรามีวิธีเดียว
ก็คือ
หลับ
ไม่คือเราตายแล้วเราต้องไปเกิดใหม่ใช่ไหม
อันนี้เขาไม่ได้เรียกว่าตายอันนี้เขาแค่เรียกว่าสู่ขิต
โอเคสู่ขิตในวันที่ดืองั้นเดี๋ยวเรามาดูแกะแกะมึงมาดูดิมึงมาดูแกะตรงนี้
ไหนแกะ <laughs> เฮ้ยแปลว่าถ้าที่นี่คือสวรรค์แปลว่าเราสามารถทำอะไรกันได้เฮ้ยมีเบอร์รี่ให้กินด้วย
อุ้ย เป็นไงอร่อยไหมอุ้ยกินได้อุ้ยทำไมแกะมาหน้าตาอย่างนั้นน่ะ
อ๋อแปลว่า อ๋อแปลว่าถ้านี่คือสวอุ้ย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  <laughs> นี่สินะ
แมว
อุ้ยอุ้ยหมูมีปีก
เฮ้ยหมูบินได้ไหมอะ เฮ้ยหมูบินได้
เรา หมูบินได้แล้วเวลาบิน
และอีเม่นี่มีปัญหากับพวกเราจังวะที่นี่สวรรค์แสดงว่าเราก็ไม่มีวันตายแน่นอนใช่ไหม
ใช่เราปลอดภัยเสียงสลาม
เฮ้ยสวัสดีทำไมหน้าเป็นอย่างนั้นล่ะ
มึงดูปากมัน <laughs> มันดู
เออ โอ้เออไม่ทราบว่าคุณจะยาสีฟันสูตรอะไรคะ
มันดู อุ้ยนั่นแร่อะไรอะแร่ทองทองหน้าเหมือนเธอเลย
อุ้ย เวลาตีแล้วมันเด้งอะหนิงหนิง เงี้ยวเงี้ยวเงี้ยว
น่ารัก
เงี้ยวอุ้ยอุ้ยอุ้ยมึงมึงมึงนะมึงนะ
อุ้ยมันไม่มีอะไร
วัวสวรรค์ดูซิมีได้จะเนื้อจะได้เนื้ออะไรออกมานะ
เฮ้ยแกะสวรรค์บินได้
อุ้ยแล้วเราหลับบินได้ไหม
ไม่ได้
อุ้ยมึงอะไรอะ
อุ้ย น่าสนใจจังไปกันเถอะ
ไปกันเถอะ เราจะไปเราจะเป็นแจ็คผู้ฆ่ายักษ์ไงดีเนี่ย
อุ้ย
อุ้ย อุ้ยบล็อกอะไรอะ
<laughs> เธอกระโดดขึ้นมาเร็ว
ว้าว
เอ้ ย
อุ้ยมีเพลงด้วย
นี่สินะที่เขาเรียกว่าอุ้ยเร็วเร็วค่ะอิสลามเราจะได้อีอีอีเด้งเด้งนั่นจะเยอะ
เออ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 ตีมันตีมันตีมันเออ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 
เร็ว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 อีเด้งเด้งอีเด้งเด้งเร็วเออ
เออมึงมึงคิดผิดที่พากูขึ้นสวรรค์เนอะไอ้พวกนี้
นี่นี่นี่อีเด้งเด้งอีเด้งเด้งมาแล้วเออเออ
เออคิดผิดที่พากูขึ้นสวรรค์มึงตายมึงตายนี่นี่มึงเงยแล้วแล้วแล้วตีมันตีมันมึงคิดผิดมึงคิดผิดแล้วโอ๊ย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 ไปเหยียบแล้วจะเป็นยังไง
<laughs> ขึ้นสวรรค์แล้วยังมีอุปสรรคอีกเหรอ
อุ้ยว้าย ทอร์นาโด มึงดูดิ
พอนะ
มึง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 ลองมึงลองโยนของใส่นี่ดิ
<coughs> ว้าว Amazing
ว้าว ท่านี้
ได้เวลา มามามาขึ้นมาบนต้นไม้วาง้
วู โอเคโอเคนี่น่าจะขึ้นได้อยู่ได้ขึ้นได้อยู่
วางต่อวางต่อ
ว้า อีเมฆเวน
เดี๋ยว
เดี๋ยวก่อนเราต้องมีอันนั้นบล็อกบล็อกไม้อะ
เอามาต่อไปเรื่อยๆอุ้ยอุ้ยเมฆเวน
ระวังโดน
อีเมฆ
ระวังโดนอีเมฆตัวปัญหา เร็วเร็วเร็ว
เออโอ้ โอ้ย เอ้ยเธอทุบออกโอ้ย
ได้แล้ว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 อุ้ยอุ้ย้
โอ ย
เมฆมันเบาบางมากไก่หาเรื่อง
ไอ้พวก โอ้ยกูตายอย่างเดียวเลยจ้าวันนี้นำเสนอความ
มามามา
ได้แล้วเด้อ
ตอนนี้คือเมฆมารุมมึงอะเร็วกว่านี้เอ
เออ
อเออมันดูดิมันนุ่มๆอะ
โอ้ย เฮ้ยอยากแดกเลยอะ
มันนุ่มๆอะ
อ้าว
มา
<chuckles> โอ้ยอีเหี้ยเว้ย
โมโหแล้วโมโหแล้ว
เฮ้ย
วางบล็อกให้ได้ก่อนเดี๋ยวขึ้นมาโอเคโอ้ยโอ้ย
เออเออ
เอ้ย
โอ้ย
หุยมีกอง
อุ้ย
ว้า
ว้าวเฮ้ยนี่ไงวิวิอันนี้เปิดได้อันนี้เปิด
อะไรอะไรมีอะไรบ้าง
อันนี้อันนี้เปิดได้
อะไรอะ Ammonium torch คืออะไรอะ
อ่ะไม่รู้แต่กูได้ pickaxe มาเฮ้ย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 ของเฮ้ย
อุ้ยอุ้ยมึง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 หันมานี่ก่อน I don't think you should bother me you could get really hurt ใช่จ้ะกูเจ็บมาก
อู้สวัสดี จ้ะ
ตี
มึงมานี่มึงมึงเนี่ย
อยู่กัน
มึงเห็นนี่ปี
อยู่กันนะเรีย มึงอะไรมึงอะไรฮะเดี๋ยวเดี๋ยวกูไม่ตายหรอกกูไม่ตายเพราะกูก็อยู่บนสวรรค์กับมึงอะแหละมานี่มามานี่มาฮะอีอีเทียวอีนางฟ้าเหรอนางฟ้านี่เจอพวกกูอะมึงจะหนาว
ลูบูลลี่มัน
เออมาไอ้นางฟ้าเหรอนางฟ้าเหรอฮะคิดว่ากูจะอ่อนหวานเหมือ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 นนายเหรอฮะฮะฮะ
ตายแล้ว
นี่นางฟ้าตายโอเคฉันยอมแพ้อ๋อฮะกล่อง
ไปไปไปขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนเราขึ้นชั้นสองกันแล้ว
โอ้ยโอ้ยเยอะจังเยอะจังกล่องหลอกเต็มเลย โอ้โหโอ้โห เราจะมาทำภารกิจขโมยสวรรค์ให้พังให้สิ้นซากหืมอีนางฟ้าอีนางฟ้าเหรอขึ้นมาชั้นสามชั้นสามชั้นสามเลยเราจะขโมยของที่นี่ให้หมดมีไข่เลยไม่รู้ว่าบูมมัวเอกอะ
เฮ้ยนางฟ้านางฟ้าเป็นคนไปคอยปกปักรักษาเรา
นี่ นี่คือไข่เลยไม่รู้แต่ว่าเราขโมยไม่ได้แล้วมึง มันคือไข่ไข่ที่โอ้โหพักพวกเยอะนะมึงนี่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 ตีให้หมดเลยเอ้ย
งั้นเราเฮ้ย ไปไปไปเรากลับกันเถอะเราว่าตรงนี้
มามาให้หมดเลยพวกนางฟ้าทั้งหลาย
ว่าตรงนี้ไรประโยชน์แล้วแหละเราไปกันเถอะทางออกอยู่ไหนวะ
กูเลย ไป <laughs> มันมี
อ๋ออยู่นี่
นางฟ้าตามกูมาเป็นเพียบเป็นว้ายโอ๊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 ยอย่าตีศาสตราจารย์
จบแล้วจ้า
อย่าตีศาสตราจารย์ศาสตราจารย์ต้องรีบออกจากที่นี่ไปแล้ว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 
มานี่ มานี่มานี่อุ้ยอุ้ยไอ้มวยเวน
ไปแล้วบ๊ายบาย
เฮ้ยตรงนู้นมีอะไรด้วยน่ะ
เหล่านางฟ้าทั้งหลายจู้
เราจะทำไงเพื่อไปฝั่งนู้นกันดีบินไหมเราต้องต่อปีก
อืม นี่กูได้ไข่บูโมอาเอกมา
ไหนวางสิ
อ๋อไม่เห็นทำอะไรได้เลย
เราได้ผงชูรสสีทองมา
มันใช้ทำอะไรได้อ่ะ
น่าจะเอาไปแล้วแหละมันขึ้นว่าพาราชูตเอาไปแล้วมัน
งั้นลองเอ้าไม่ใช่ไอ้นี่เหรอ อึ๊บโอ้นี่ไงกดทีนึงก็จะล่อนได้เลย
เฮ้ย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 ไม่เถอะ
ว้าว เอ้ยเอ้ยแมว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 อุ้ย ฉันเห็น แกะแกะ
เฮ้ย
แกะอ้วน แกะมันมันมันนี่ได้แกะมันเบาเอานี่ไปเลยไปเป็นไปโลกเลยนะบ๊ายบาย ไอ้สัตว์
ไปโลก เอ๊ะเมื่อกี้แกพูดว่าแกพาแกะกลับโลกเหรอ
ใช่ก็เราอยู่บนสวรรค์ข้างล่างก็ต้องเป็นโลกไม่ใช่หรอ
อ้าวแล้วทำไมเรามากระโดดลงไปล่ะ
เออเนอะ
บาย
บายสวรรค์ลาก่อนจ้าไม่อยู่แล้วเด้อ
เฮ้ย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 ทะเลทะเล
เฮ้ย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  เฮ้ยกูมีอันนี้ด้วยอ่ะมึง Golden Parachute
เรามาผูกกันที่ไหนเนี่ยเธอ
ไม่รู้อ่ะ
กลางทะเลสาบ แต่ไม่ต้องห่วงเรามีเรือ
เรา เรามีเรือกลับบ้าน โอเคไปกลับบ้าน เฮ้ยถึงแล้วโอ้
เฮ้ย ก็จะถึง
โอ้ย
เธออุ้ย
มอเตอร์ไซค์เรายังอยู่ เขายังชั่ว อุ้ยซอมบี้
นะคะเราจะมาบอกกันว่าที่ไซไฟสารคดีวิทยาศาสตร์บ้าพลังซอมบี้มีจริงหรือไม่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 
ไม่ไม่ไม่เราได้หัวข้อวิจัยแล้วอ้าว
เอา เฮ้ยได้ยินเสียงมันจะมีอีก
อ่ะมันมีอีก
มันจะไง อยู่ไหน
อะไรอ่ะ
ข้างหลัง
เดี๋ยวเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ อันนี้คือ เดี๋ยวนะ กูควรรู้สึกยังไงกับไอ้นี่ดิ
ฮีโร่บาย
ฮีโร่บายแมนชั่น มามามาสร้างสร้างเบื้องหลังสร้างเบื้องหลังหลังใหม่
อีเหี้ยเล็กเกินอีโง่
เออ อ่ะ กูลืมอีกแล้วเนี่ยมึงกูทำผิดสองรอบแล้วเนี่ย เอา เออไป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 
เออ ไปไปไป
อย่าอย่าอย่าตกนะนะตกไปคือมันลงไปที่โลก
ตีไม่ตีมาถ้าเป็นพวกนี่ไงสลาม
ไม่ตีเหรอไม่ตี
สลาม
อะไรล่ะไอ้แม่ง เฮ้ยเอาเฮ้ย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 เดี๋ยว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 